กาญจนบุรี รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมกิจกรรมวัน อสม.แห่งชาติ เปิดโครงการประชุมวิชาการเครือข่ายสุขภาพ ภาคประชาชน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อำเภอสังขละบุรี เพื่อเพิ่มศักยภาพในการดูแลสุขภาพของประชาชน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่หอประชุมโรงเรียนอุดมศิษย์ศึกษา ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี นายแพทย์กฤษดา วุธยากร รองนายแพทย์สาธารณสุขอำเภอสังขละบุรี พร้อมด้วยนายสมบูรณ์แผนสมบูรณ์ นายอำเภอสังขละบุรี นายรังสิมันต์ ทองสวัสดิ์ สาธารณสุขอำเภอสังขละบุรี เดินทางมาร่วมงานวัน อสม.แห่งชาติ โครงการประชุมวิชาการเครือข่ายสุขภาพภาคประชาชน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อำเภอสังขละบุรี โดยในปีนี้อำเภอสังขละบุรีได้จัดงานวัน อสม.แห่งชาติ และได้จัดงานโครงการประชุมวิชาการเครือข่ายสุขภาพภาคประชาชน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นอกจากนั้นในกิจกรรมวันนี้ยังได้มีพิธีมอบเกียรติบัตรให้กับ อสม.ดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สาม รางวัล ประกอบด้วย นางรุ่งนภา สายสุนา อสม.ดีเด่น อำเภอสังขละบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาขาการบริการสุขภาพ ในสสมช นางเบญจมาศ วุฒิพิมลวิทยา อสม.ดีเด่น อำเภอสังขละบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาขาการส่งเสริมสุขภาพ และนางชมพูนุช สุดโต อสม.ดีเด่น อำเภอสังขละบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาขาการจัดการสุขภาพชุมชน และอนามัยสิ่งแวดล้อม นางเบญจมาศ วุฒิพิมลวิทยา หนึ่งในผู้ได้รับรางวัล อสม.ดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า ปัจจุบันอายุ หกสิบ ปีแล้ว เข้ามาเป็น อสม.ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก รวมแล้วทำงานมา ยี่สิบเอ็ด ปี โดยได้นำความรู้ ความสามารถที่ผ่านการอบรม การฝึกฝนจากคุณหมอ ค้นคว้าจากแหล่งเรียนรู้อื่นๆ มาพัฒนาตนเองในการดูแลสุขภาพของพี่น้องในชุมชน รวมทั้งดูแลสุขภาพของตนเองและคนในครอบครัว เพราะถ้า อสม.มีสุขภาพที่ไม่ดี ก็ไม่สามารถจะไปให้คำแนะนำหรือดูแลผู้อื่นได้ โดยใช้หลักการออกกำลังกายด้วยการเดินวันละ สามสิบ นาทีเป็นอย่างน้อย ดูแลเรื่องอาหารด้วยการทานอาหารที่สะอาด ถูกสุขลักษณะ และมีคุณค่าตามหลักโภชนาการ ควบคุมอารมณ์และจิตใจด้วยการฝึกสมาธิ รู้สึกดีใจที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็น อสม.ดีเด่นในปีนี้ รางวัลที่ได้จะเป็นขวัญกำลังใจให้ตนเอง ทำงานดูแลพี่น้องในชุมชนให้ดียิ่งๆขึ้นไป นอกจากนั้นภายในงานยังจัดให้มีกิจกรรมการบูธของสมาชิก อสม.ทั้ง ยี่สิบ หมู่บ้านจาก สาม ตำบลของอำเภอสังขละบุรี ซึ่งประกอบด้วยตำบลหนองลู ตำบลปลังเผอ และตำบลไลโว โดยมี อสม.ทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบแปด คน เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ นายรังสิมันต์ ทองสวัสดิ์ สาธารณสุขอำเภอสังขละบุรีเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวถึงบทบาทและความสำคัญของอสม.ในปัจจุบันว่า อสม.มีบทบาทเป็นหมอคนแรกที่ทำหน้าที่ดูแลสุขภาพของคนในครอบครัว ชุมชน หมู่บ้าน เนื่องจากเป็นผู้ที่มีความใกล้ชิดประชาชน และรู้ปัญหาในพื้นที่มากกว่าหมอ เพราะฉะนั้นการที่ระบบสาธารณสุขของประเทศไทย มีอสม.จะส่งผลให้ระบบการดูแลสุขภาพของประชาชน พัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น เห็นได้ชัดเจนก็คงจะเป็นเหตุการณ์โควิด สิบเก้า ที่ระบาดในช่วงปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อสม.มีบทบาทสำคัญในการคัดกรอง ควบคุม ดูแลผู้ป่วย ด้วยการทำงานที่ทุ่มเท เสียสละ เคียงบ่าเคียงไหล่บุคลากรทางการแพทย์ ทำให้ประเทศไทยสามารถผ่านวิกฤตครั้งสำคัญมาได้ จึงนับได้ว่า อสม.เป็นบุคลากรที่มีคุณค่าของกระทรวงสาธารณสุข ด้านนายแพทย์กฤษดา วุธยากร รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า อสม.มีบทบาทเป็นหมอคนแรกที่เข้าไปดูแลประชาชนในชุมชน เมื่อเกิดการเจ็บป่วย ดังนั้นเพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพ และยกระดับของ อสม.ในปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดนโยบายพัฒนาระบบแพทย์ปฐมภูมิ ด้วยการส่งเสริมบทบาท อสม. สมาร์ท อสม. เป็นเครื่องมือในการปฏิบัติงาน และรายงานผลการปฏิบัติงานในกิจกรรมดังต่อไปนี้ หนึ่ง อสม.ประเมินสุขภาพตัวเองเบื้องต้น สอง อสม.ติดตามหญิงตั้งครรภ์ให้รับยาเม็ดเสริมไอโอดีน และ สาม อสม.คัดกรองสุขภาพผู้สูงอายุในชุมชนให้ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมาย ประกอบกับมติที่ประชุมคณะกรรมการอำนวยการจัดงานวันอาสาสมัครสาธารณสุขแห่งชาติ ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้หัวข้อ อสม.ทั่วไทย ร่วมใจให้บริการด้านปฐมภูมิทุกกลุ่มวัย
เนื่องในโอกาสวันที่ ยี่สิบ เปิดงานวันอสมแห่งชาติ
นะคะอยากจะเชิญนะคะทั้งสองอย่างยิ่งขอเรียนเชิญ
ดูแลชาวบ้านในชุมชน รู้เองด้วยที่จะไป support ตรงนี้เข้าถึงให้ชาวบ้านเข้าถึงบริการปฐมภูมิเบื้องต้น
ทำ health อ่านี่นี่แหละครับคุยกับนายก
จริงแล้วได้ผลจริงค่ะทีนี้ค่ะคือตัวท่านทีนี้ได้ไปฝึกกับท่านที่อ่า ที่นู่นนะคะที่ ที่จังหวัดนะคะ เกี่ยวกับเด็กอะค่ะ ค่ะ ดีกับเรามากการรักษาเซลล์แตกต่าง
ก็ตามที่สาขาที่เข้าประกวด นะครับ เรื่องการจัดการสุขภาพและสิ่งแวดล้อมชุมชนนะครับ ก็ คุณสุบินุสุโตอสมบ้านพระเจดีย์ก็ได้เข้าประกวดนะครับ แล้วก็การส่งเสริมสุขภาพอาแอดนี่ก็ใช้เทคโนโลยีนะครับ ใช้ วิธีบำบัดนะครับ แล้วก็ทางนี้เรื่องการบริการในสาธารณสุขมาตรฐาน ซึ่งต่อไปเนี่ยเราจะปรับเป็น Health Station นะครับ ตามนโยบายอำเภอสุขภาพดีต่อไป ทุกวันนี้ก็ถือว่าเป็นหมอคนที่หนึ่งนะอยู่ใกล้ชิดประชาชน เพราะฉะนั้นในละแวกบ้านที่รับผิดชอบเนี่ยเป็นอะไรนะก็จะต้องนึกถึงอสมก่อน เพราะว่าเรามีนโยบายให้ ครัวเรือนที่อสมมีแบ่งละแวกคือมีความรับผิดชอบในครัวเรือนนั้นต้องรู้ทุกเรื่อง ทั้งข้อมูลทุกกลุ่มวัยเหมือนวันนี้ที่มีการรณรงค์ทุกกลุ่มวัยระบบสุขภาพปฐมภูมิจริงๆก็คืออยู่ใกล้ชิดก็คืออสมประจำหมู่บ้านนั่นแหละนะครับตอนนี้มันจะก้าวไปและใช้เทคโนโลยีในการคัดกรองต่างๆส่งข้อมูล แล้วต่อไปก็จะเป็นเขาเรียกว่าโครงการสามสิบบาทพัทที่จะลงมาจังหวัดกาญก็คือบัตรประชาชนใบเดียวก็ต้องอาศัยพี่น้องอสม แนะนำประชาชนมายืนยันตัวตน นะครับ
ไม่มาจะเอาลูกอย่างเดียว คือพี่เขาไปฝึกแค่เขาฟรีอ่ะก็ยังไม่จะเอาถ้าเราไม่ได้มีงบไม่ได้มีอะไรมันสามารถ และเขาก็ให้สารเคมีนะให้เคมีประมาณสักสิบนาทีอย่างเงี้ยมีความภูมิใจมากค่ะ
ก่อน
เพราะสิ่งที่ได้รับเนี่ยคือเป็นอะไรที่ตัวเองทำจริงค่ะ
อืม
ปฏิบัติจริงแล้วได้ผลจริงก็เลยไปนำไปเผยแพร่ต่อ
ครับ
ค่ะก็เลยมีความภาคภูมิใจมาก
ครับ
ค่ะ
พี่แอดเป็นอสมมากี่ปีแล้วครับ
ยี่สิบปีแล้วค่ะ
อืม คิดว่ารางวัลที่เราได้รับในครั้งนี้จะช่วยในการเป็นแรงผลักดันให้เราทำงานต่อยังไงบ้างพี่
อ๋อแน่นอนค่ะเพราะเราก็จะมีกำลังใจอะค่ะว่าสิ่งที่เราทำอะมันได้ผลนะคะมันสามารถเผยแผ่ขยายขยายออกไปได้ค่ะ
อืม
นะคะ
นอกจากดูแลต้องดูแล ต้องดูแลเออชาวบ้านในชุมชนแล้วในในส่วนตัวพี่แอดมีหลักในการดูแลสุขภาพยังไงครับ
อ๋อพี่เดินทุกเช้าค่ะทุกเช้าพี่จะไปเดินที่สะพานสามสิบนาทีหกโมงเช้าพี่ไปเดินกลับมาแล้วพี่ก็มาฝึกสมาธิบำบัดคือ เอส เค ที บำบัดที่ฝึกกับอาจารย์อยู่ทุกวันนี้ค่ะพี่ใช้ตรงนี้มาหกปีหกปีพี่ไม่ต้องหาหมอเลยพาราเม็ดเดียวพี่ก็ไม่ได้กินอันนี้คือผลดีของการฟื้นฟูดูแลสุขภาพของเราก็เลยเห็นตรงนี้มันดีก็เลยเผยแผ่ขยายออกไปเพื่อที่จะไปในกลุ่มผู้สูงอายุในกลุ่มผู้สูงวัยมันใช้ได้ทั้งเด็กนะคะกับเด็กเนี่ยมันจะทำให้เขาอะสมองดีขึ้นนะคะการฝึกอันนี้ค่ะมันเหมือนสมาธิบำบัดใช้เวลาเพียงสิบนาทีนะคะนี่คือในกลุ่มเด็กนะคะในกลุ่มวัยรุ่นเราสามารถ ช่วยให้เขาอะพ้นจากสิ่งเสพติดได้นะคะ สารเสพติดเนี่ยเขาเคยไปฝึกมาแล้วค่ะที่อ่าที่เมืองกาญที่บอกอะค่ะนะคะ ที่ศูนย์อ่าอะไรนะเขาเรียกกันนะของวัยรุ่นนะคะอันนั้นนะคะเคยไปฝึกมาแล้ว แล้วก็ได้ผลดีจริง พอฝึกแค่สิบนาทีเด็กจะรู้สึกเลยค่ะว่าสารพิษที่เขาสะสมอยู่มันจะออกมาทางเหงื่อค่ะนะคะ อันนี้อยากให้ทุกคนได้ทดลองฝึกนะคะ คือ เอส เค ที บำบัดนะคะ ในกลุ่มผู้สูงวัยในกลุ่มผู้สูงวัยเนี่ยมันจะไปลดโรคลดยาได้จริง เช่นความดันเบาหวานเราไม่สามารถรักษาได้กับหมอใช่ไหมคะ มันจะมีแต่เพิ่มยาเพิ่มโรคถูกไหมคะ อันนี้เราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อ่า ไม่ได้ต่อต้านนะคะ แต่ถ้าเราฝึกด้วยตัวเราเองเนี่ยมันจะไปลดโรคลดยา เพราะว่าการหายใจของเราอ่ะ มันจะดีขึ้นยาวขึ้นนะคะ สุขภาพเราจะดีขึ้นพี่เนี่ยค่ะหกปีแล้วนะคะที่ไม่ได้ทานยาเลยเพราะพี่ฝึกตัวนี้ค่ะ แล้วก็เดินออกกำลังกายแล้วก็ทานอาหาร บ้านเราเรื่องทานอาหารเราก็เลือกทานอยู่แล้วเนาะเราจะเน้นผักเน้นปลาอยู่แล้วใช่ไหมคะ คืออารมณ์นะคะ อารมณ์ออกกำลังกายอากาศนะคะ บ้านเราคือได้เต็มๆอยู่แล้วนะคะ อันนี้มันดีอยู่แล้วเนาะ
ไม่มีอะไรจะล้วงออกมา
ขายของหมดแล้วนะคะ ท่านใดสนใจจะรับเสาวรส ที่รถถ้าเกิดท่านใด ไปรดน้ำ หมดแล้วนะคะหนึ่งสองสามสองสามหมดแล้วเหลือที่แกงที่แกงอยู่ที่เดียวนะคะ ส่วนของแม่โบ้ของแม่โบ้เหลืออะไรบ้าง
คุณวนิดาครับ
แม่โบ้น่าจะหมดแล้ว
เนาะครับ นโยบายของอสมของปีนี้นะครับ ก็คืออสมทั่วไทยน้อยกว่าเพื่อนนะครับ เก้าคนเนาะ คิดเป็น ยี่สิบ ทั่วทั้งประเทศให้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ในเรื่องในพื้นที่ของเราเนาะนะครับ ผลการดำเนินงานของอสมนะครับ ในการประเมินสุขภาพตนอสมคัดกรอง
คุณวันวุฒิปฐมพรมาหรือยังคะ
ก็ทุกวันที่ ยี่สิบ มีนานะครับของทุกปีอ่ะก็จะเป็นวันอสมแห่งชาตินะฮะ ซึ่งอสมก็จะมีบทบาทสำคัญนะในเรื่องของการดูแลสุขภาพของประชาชน ในหมู่บ้านนะฮะ ก็เป็นหมอคนแรกนะครับที่จะเข้าถึง ประชาชนเวลาเจ็บป่วย นะครับ ก็เป็นคนที่เข้าไปให้บริการในเรื่องของการตรวจคัดกรองต่างๆนะแล้วก็ให้คำแนะนำเบื้องต้นกับประชาชนนะครับ นะฮะก็ถือว่าเป็นบุคลากรที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะฮะของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ก็สืบเนื่องในวันอสมแห่งชาตินี้นะครับก็ คิดว่า ก็อสมก็คงจะต้องทำงานกันอย่างหนักต่อไปนะฮะ ก็ปัจจุบันก็จะมีในเรื่องของการ support การทำงานต่างๆนะ ทั้งในเรื่องของการเป็น smart อสมนะฮะมีการใช้เทคโนโลยีดิจิตอลเข้ามา ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆนะซึ่งจะจะช่วยทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ ขอให้อสมทุกท่านนะฮะ มีสุขภาพใจกายและก็ใจที่สมบูรณ์แข็งแรงนะฮะพร้อมที่จะทำงานด้านสาธารณสุขเพื่อพี่น้องประชาชน
อยู่เนี่ยกลับมายังไงไม่รู้ไม่มารายงานตัว
เจออีกแล้วคลิปมาแล้วผู้หญิงทั้งนั้น โอ้โห
อยู่โรงพยาบาลราชวิถีนะครับแล้วก็ยี่สิบสองนี่ขึ้นมา ขึ้นมาสังขะก็แวะปั๊มทองบ่อปูสี่ทุ่มมีไข้เนี่ย แล้วเรียกว่าที่พวกนี้แต่มันได้จะตรวจสวอปเนี่ยนี่มาแล้ว คนที่
ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการไหมวาริน รายงาน